5 เทคนิคสร้างภูมิคุ้มใจในการทำงาน วันนี้คุณเป็นคนที่อยากได้ภูมิคุ้มกันบำรุงใจหรือไม่ ถ้าใช่เรามีเคล็ดลับในการสร้างภูมิคุ้มใจในการทำงานมาบอก 1. ทัศนคติที่ดี ปรับทัศนคติให้เป็นกลางมากที่สุด อย่าอคติตั้งแต่แรก ถึงแม้ในออฟฟิศจะมีหัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานที่คุณไม่อยากพบเจอและร่วมงานด้วย แต่การมองโลกในแง่บวกจะช่วยให้คุณสบายใจขึ้น และช่วยให้สถานการณ์ต่างๆในที่ทำงานไม่เลวร้ายไปมากกว่าเดิม 2. รู้จักแยกแยะ เรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวอย่าเอามาปะปนกัน หากคุณไม่พอใจกับนิสัยบางอย่างของเพื่อนร่วมงาน แต่คนคนนั้นไม่ได้ทำหน้าที่บกพร่องในเรื่องงาน คุณต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่ง อย่าเอาความรู้สึกส่วนตัวมาบดบังเรื่องงาน แยกแยะให้ได้ เวลาจะต้องคุยงานก็ทำตัวปกติ แล้วนอกเวลาคุณจะไม่คุย นั่นก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง ทำอย่างนี้แล้วเชื่อเถอะว่าชีวิตการทำงานของคุณจะมีความสุขและอยู่ในที่ทำงานมากขึ้น 3. มีธรรมะในใจ ศาสนาพุทธมีหลักธรรมคำสอนมากมายที่สามารถนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ ที่แนะนำให้พึงปฏิบัติสำหรับคนทำงานก็คือ อิทธิบาท 4 ได้แก่ฉันทะ คือความพอใจในสิ่งที่ตนเป็น วิริยะ คือความภาคเพียร จิตตะ คือการมีสมาธิ ไม่ละทิ้งสิ่งที่ตั้งใจและเอาใจต่อสิ่งนั้น และวิมังสา คือการหมั่นหาเหตุผลในสิ่งที่ทำ 4. ชนะวันนี้ ชนะวันหน้า ท่องไว้ให้ขึ้นใจ ยามท้อแท้มีปัญหากับเจ้านายและเพื่อนร่วมงาน หรือพบเจออุปสรรคในการทำงาน ระลึกไว้ว่าถ้าคุณเอาชนะตัวเอง อดใจ ไม่โมโห หุนหันได้วันนี้ วันข้างหน้าก็คือความสำเร็จที่เฝ้ารอคุณอยู่ ที่สำคัญคุณอาจท้อและยอมให้ใครใครได้ แต่สิ่งสำคัญต้องชนะใจตัวเองเสมอ 5. พลิกมุมมอง ในที่นี้หมายถึงให้คุณรู้จักเป็นคนพลิกแพลง เปลี่ยนเป้าหมายจากเรื่องร้ายให้เป็นเรื่องดี ฝึกหัดคิดและมองหลายๆมุมว่าคำว่าล้มเหลวไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เพราะคิดอีกครั้ง หากไม่รู้จักคำว่าแพ้ก็จะไม่มีทางรู้จักความหมายของคำว่าชนะที่แท้จริง